สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการคอเล่านะครับ วันนี้เราจะมาโชว์หน้ากาก จะมาโชว์หน้ากากนะครับ อันนี้เป็นหน้ากากสไปเดอร์แมน ซี ไนน์ ทำนะครับทาง ซี ไนน์ ทำเอง นะ ใส่ได้ อ่านี่อันที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวไปดูอันที่สองครับ อันนี้เป็น Iron Man อันนี้เป็น Iron Man นะ อ่า หน้ากากก็คือไว้ใส่ เล่นได้ นะครับ เอาไปดูอันที่สามกันครับ อันนี้เป็นอันที่สามนะครับโอ้เป็นหน้ากากอะไรก็ไม่รู้ พวกอะไรนะ Predator ใช่ไหมอ่าอันที่สามไปดูที่สี่ครับ นี่ นี่คือหน้ากากผีนะฮะ แต่ว่า ดูดีไหม ใส่ได้ดูดีนะ อ่า อ๋อ ใส่ยากอ่ะ โอเค โอ้มันจำตา นี่นะ อันนี้ก็สวยดีนะอ่า เห็นคุมนี่นะครับ ก็ต้อง เวลาเจอไม่ต้องใส่หน้ากากเข้าหากันนะ อันนี้สุดท้ายครับ ปล้นธนาคาร นะครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนขอบคุณขอบคุณที่ดูจนจบนะครับสวัสดีครับตอนหน้ากาก